ผมกำลังจะเรียนนะผมเองเนี่ยกับทุกคนที่อยู่ในวงวิชาการหรือแม้กระทั่งพวกท่านเองเบสท่านก็ต้องเริ่มคิดว่าทำไมอยู่ดีๆเนี่ยสหรัฐถึงหันมาดูที่พม่ามากเลย และท่านรู้หรือเปล่าว่า จี ดี พี ที่เกิดขึ้นเนี่ย จี ดี พี เกิดจากอะไร จี ดี พี เกิดจากรายได้ Gross Domestic Product กับ Gross National Product จี เอ็น พี ท่านรู้ใช่ไหมคำว่า Gross Domestic ก็คือผลิตภัณฑ์มวลรวมของชาติที่อยู่ในประเทศคือ Domestic แต่ National ก็คือไปรวมเอาของคนที่ถือกิจการของไทยที่อยู่ทั่วโลกด้วย แต่ จี ดี พี คือ Gross Domestic Product เนี่ยที่เกิดขึ้นในพม่าเนี่ยท่านรู้เปล่าว่ามันขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของโลก ถามว่าคนพม่าเก่งไหมไม่ใช่ คนพม่าไม่ได้เก่ง แต่ Gross Domestic Product ที่เกิดขึ้นที่พม่ามันเกิดจากอะไร เกิดจากการที่จีนเข้าไปใช้จ่ายในพม่าเยอะ ทำไมจีนเข้าไปใช้จ่ายในพม่าเยอะ ท่านผู้เคยท่านเคยศึกษาไหม ไปอ่านหนังสือที่ผมว่าเนี่ย เพราะว่าอะไร เพราะจีนไปซื้อ ทรัพยากรที่พม่า จีนทุ่มไปพม่าเพื่อที่จะส่งถ่าย แม้กระทั่งเทคโนโลยีท่านรู้เปล่าว่าการฝึกไม่นานมานี้เนี่ย มีเรือดำน้ำจีนเนี่ย โผล่ขึ้นมากลาง กลางมหาสมุทรอินเดียนะฮะ ซึ่งกำลังฝึก ไอ้ของหมู่รบของอเมริกันอยู่อะอยู่ดีๆเรือดำน้ำจีนเนี่ยมันโผล่พรวดขึ้นมาเฉยๆอะ ท่านยอมรับไหมว่าสินค้าของจีนเวลาเนี่ย มันไม่ใช่สินค้าห่วยแล้วนะ ถูกไหม แม่งเริ่มเหมือนจริงอะนะ มันทำเหมือนเลยอะ มันอาจจะมีคุณภาพอะไรก็ไม่รู้แต่ผมว่าถ้ามันมีมันสามารถทำสินค้าที่มีคุณภาพสูงได้ มันทำรถไฟที่วิ่งเร็วขนาด ผมว่าเร็วที่สุดในโลกอย่างไม่รู้ผมไม่แน่ใจเร็วกว่า bullet train ของญี่ปุ่นเนี่ย โลกกำลังเริ่มเปลี่ยน ผมกำลังเริ่มท่านที่เคารพท่านสังเกตไหมฮะตอนนี้เทคโนโลยีเริ่มเข้ามาเกี่ยวข้อง กับในเรื่องของอะไรของเราตรงเยอะแยะ ผมยังนั่งนึกอยู่ในใจอยู่ภาษีป้ายของท่านสามประเภทสีตาป้ายประเภทหนึ่งคือ ภาษาไทยล้วนใช่ไหม ภาษาไทยตรงต่างประเทศภาษาไทยภาษาต่างประเทศหรือเครื่องหมายเลยไล่ป้ายที่มันพลิกไปพลิกมาทำไมวะใช่ไหมถามว่ากระจกอย่างเงี้ยอันเนี้ย นายโชคชัยเนี่ยอันนี้ถือเป็นป้ายนอกอาคารหรือป้ายในอาคารถ้าติดอยู่ในกระจก เอออันนี้ในแต่ถ้าติดนี้อยู่นอกป่ะ นอกพอขยับเข้ามาตรงนี้เป็น ในอันนี้เก็บภาษี ได้อันนี้เก็บภาษีไม่ได้เพราะป้ายในอาคาร ถามว่า <laughs> ท่านก็มีเทคนิคกับผมก็รู้อะแต่มันก็พัฒนาไปเรื่อยถูกต้องไหม ท่านครับผมกำลังจะบอกเรียนท่านนะว่า ท่านต้องก้าวทันโลกท่านต้องทันสมัยท่านต้องตามไปด้วย นะครับ ท่านครับการเข้าสู่ เอ อี ซี เนี่ยเป็นสิ่งที่มีความสำคัญ แล้วผมกำลังจะต้องถามท่านว่าย้อนกลับไปถามตัวท่านเองนะวันนี้เนี่ย
ตอนที่ผมอยู่นครปฐม
ท่านเตรียมตัวขนาด
ท่านครับวันหนึ่งผมเดินออกจากอำเภอมา ผมเจอคนแก่ๆนั่งอยู่ที่พื้น ผมถามคนแก่บอกว่า คุณป้ามาทำไม ป้าบอกว่า มาขับทะเบียนบ้านมาย้ายทะเบียนบ้าน ถามว่าคุณป้าย้ายได้ไหมไม่ได้ ทำไมไม่ได้ไม่รู้ มันพูดอะไรก็ไม่รู้ เจ้าหน้าที่มันพูดอะไรไม่รู้มันรู้อย่างเดียวว่ามันบอกว่าทำไม่ได้ ท่านเคยเกิดความรู้สึกอย่างนี้ไหม บ่อย แล้วผมกำลังถามว่าท่านคิดไหมว่าประชาชนหลายคนที่มาติดต่อเทศบาลท่านมันก็เกิดความรู้สึกอย่างนี้เหมือนกัน บ่อย ที่ลงมาจากอำเภอมันอ้างอะไรก็ไม่รู้แล้วก็ตอบบอกว่าไม่ได้ ถูกไหมฮะ ท่านครับผมพาคุณยายคนนั้นเนี่ย เดิน เดินไปที่ ไปที่อะไรอะที่ ที่ห้อง แล้วผมถามคุณยายว่าคุณยายครับเอ้ยไปถามเจ้าหน้าที่ว่าเฮ้ยคุณยายคนนี้ทำไมเขาทำไม่ได้ เจ้าหน้าที่บอกผมว่าไงไหม คุณยายทำไม่ได้หรอกค่ะ ทรสิบสี่ไม่เอามาทรหกก็ไม่เอาปปสามก็ไม่เอามา ไปมอบอำนาจก็ไม่มีให้หนูทำได้ไง ท่านรู้เปล่าว่าปปสามคืออะไรบปสาม เออ บัตรประจำตัวประชาชนเนี่ย แต่บอกมันเล่นตอบอย่างเงี้ยไอ้มนุษย์ที่ไหนนะธนดลมันยังฟังไม่รู้เรื่องเลยแล้วยายป้าคนนั้นมันจะฟังรู้เรื่องได้ยังไงเข้าใจตรงนี้ยัง นั่นแหละคือสิ่งที่ผมกำลังจะบอกบอกว่าผมก็เริ่มคิดเว้ย พอหลังจากวันนั้นมาผมก็บอกไหนมึงเอากระดาษมาใบไง กระดาษมาใบไหนมึงจดดิด้วยภาษามนุษย์ ว่าคุณป้าเนี่ยขาดอะไรคุณป้าก็เริ่มจดนะหนึ่งต้องมีทะเบียนบ้านสองมีใบแจ้งย้ายสามจะต้องมีงี้สี่ให้เจ้าบ้านเซ็นมาถูกไหมเขียนให้คุณป้าคุณป้าถือใบนี้ไป ถามว่าวันนั้นคุณป้าทำได้ไหม ไม่ได้ วันนั้นคุณป้าก็ยังทำไม่ได้เหมือนกันแต่คุณป้าคนที่หนึ่งกับคุณป้าคนที่สองมีความสุขไหม คนที่สองท่านครับ
มีความสุขแล้ว
ธนดล
ทำไม่ได้เหมือนกันแต่มีความสุขแล้ว
ธนดลเดิน
ตื่นเช้าวันนี้ธนดลบอกอยากจะมาติดต่ออบตอยากจะติดต่อเทศบาลหรือติดต่ออำเภอธนดลมีความสุขไหม โอ้โหอยากไปเทศบาลจังเลยอยากไปอำเภอจังเลย อยากไหม อยากเหรอ ธนดลดีใจตื่นเต้นที่จะไปอำเภอถ้าไม่มีแฟนอยู่ที่นั่นนะ มันไม่อยากหรอก มันเริ่มนึกอย่างเดียวถ้าธนดลคิดว่าเข้าไปแล้วจะได้บริการที่ดีไหมคิดว่าจะได้บริการที่ดีไหม ไม่ใช่คาดนะเอาว่าคิดนะ คิดว่าได้ไหมธนดลต้องคิดอย่างเดียวเหมือนผมอ่ะกูจะโดนด่ากี่ที ถูกต้องป่ะ ทำไมกูจะต้องโดนด่ากี่ทีเพราะกูขึ้นทีไรกูไม่เคย ถามว่าตอนคุณขึ้นไปที่อำเภอเนี่ย
สิ่งแรกที่ชาวบ้านเขาทำอะคุณรู้ไหมเขาทำอะไร เขายิ้มกับเจ้าหน้าที่กูหาที่เกาะก่อน ใช่ไหมแล้วพวกคุณก็ไม่ค่อยยิ้ม ก็ปั้นหน้ากันอยู่เนาะ <laughs> มันก็ยิ้มแต่มันจะกลับกันนะถ้าสมมุติคุณเดินไปจ่ายค่าโทรศัพท์ที่ เอ ไอ เอส อะ ถามว่าคุณเดินเข้าไปคุณน่ะไม่ยิ้มให้เขานะ คุณกลับมองด้วยหางตาว่าไอ้ประชาสัมพันธ์มึงจะยกมือหวัดดีกูป่ะ ถ้ามึงไม่หวัดดีกูรู้สึก ไม่พอใจถูกต้องไหม ท่านครับความคาดหวังของประชาชนเขาไม่ได้คาดหวังอย่างถึงขนาดหรอกเพียงแค่ท่านยิ้มท่านเดินไปคุยกับเขาท่านทักทายเขา แค่นี้เขาก็รักท่านแล้ว ถึงแม้ท่านไม่อยากทำท่านก็ต้องทำสุดท้าย ก็ทำให้มันรักเราก็ทำให้มันเกลียดเราจะทำไปทำไม